ช่อมะขามหวานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ควันบังวะ
ยี่สิบหกสิบ เดินทาง มีเสียวแต่ไปได้สบายมาก โอ้
โอ้โอ้นี่ บั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ยุงกัด นี่มี ปุ่มควันอยู่กลางนะครับหมุนลงมา
เบิ่งกันไป
ตรงๆนะครับลงตรงๆเลยบังนี่ช่อมะขามหวาน แต่ว่าแต่เก่าเพิ่น
ลงบ่ไกลนะครับ
ไปลำดาบเพิ่นก็ได้เวลาหลายเด้ช่อมะขามหวาน
เป็นวงเก็บแค่เบาๆให้ความสนใจครับเลขเลยนะ ร้อยว่าไป
ร้อยวิแล้วยังสูงอยู่
การที่สองร้อยเจ็ดสิบจังสิเป็นตัง กลางควันด้านซ้ายควันขาวด้านขวาควันดำนั่นคือตำแหน่งหาง หมุนตัดหัวตีไปวงเก็บแคบเบาๆ มันก็ดีเลย มันก็ดี เดินกันไปเรื่อยเพราะว่าอากาศมัน มันมืดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของคนหางอยู่ระหว่างตานะครับ หมุนตัดคนตีเป็นวงเก็บแคบเบาๆ ผู้ใดมาเว้าดูถูกกรรมการที่เหมือหายแล้ว เออมันตกลงให้หน้าน้ำห้องอยู่นี่ดิ
บ่หายดอก
เออยิ่งจะบาดละเหมือหายเลย ครับเบา
ถ่าก่อนถ่าก่อน
เบิ่งกันไปเรื่อย
ถ่าก่อนถ่าก่อนจะฟ้าวยัง
กันผู้ใดเคยหน้าขึ้นฟ้าได้เห็นเมื่อบัง นอกจากคนตาบอด ได้ฮอดแดนหลบ
นะครับไม่แน่ใจนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งคู่กรณี เรื่องเบิ่งหางให้เป็นหน้าที่ของสุดจับเวลา เวลาในตอนนี้ขยับมาที่ สองร้อยมาไป
สองร้อยแล้วนะครับ
รถกลับไปเรียนเปไปได้มันดีด้วยนะ เยี่ยมยัง
มืออื่นมีบั้งไฟล้านนะครับ
ย่ำคุณพากัน
บั้งหนึ่งเนี่ยเป็นเพชรน้ำปาด ถ้าจำบ่ผิดเนาะ
น้องหลวงพ่อไก่ครับ
แต่ว่า
นี่ลงอยู่แถว
พายดำเพิ่นว่ามีสามบั้งนะครับ แต่กับบั้งไฟแสนประมาณสามสิบสี่บั้งนะครับ
ตาเปาเบิ่งได้แล้ว
เดี๋ยวจะหารายการอยู่นะครับมื้อแลง คือบั้งไฟนะครับ บ้านธาตุพลเมืองนะครับมื้ออื่น
กลุ่มควันจางๆหางอยู่ทางซ้ายนะครับ
เพิ่นน่าจะจูดแต่เช้าอยู่ดอก
ว่าเพิ่นได้ที่หนึ่งเด้รอบวัด เบิ่งกันไปเรื่อยๆตอนนี้เบิ่งกันไปก่อน สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ
เบิ่งไปเบิ่งไปเดี๋ยวได้ไปเบิ่งไฟก่อน
คนก็ยังเต็มอยู่นะครับคนยังเต็มให้หน้าอยู่มาล่ำกับวันเลิก
เจ้าหัวไปที่หมายลงกองเตา เจ้าอย่าดีฟังเป่าดาวย่อยจังปล่อยลง
ก็เจ้าสี่
โอ้ยเบิดเสียง
เป็นตรงครับมันมีอันนี้มาบัง
น้ำสนิท มันหน่อยอะไรเอาเจ้าลงตาตาอย่า
มองนี้
ตาดอน
ก็มองนี้มีขาวๆมาบัง
อย่าไปตกสตอนเพิ่นสิเสียดอกแนว มอน
เบาเบา สุดเบิ่ง ที่เสยวะ
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
สองร้อยเก้าสิบแล้วนะครับช่อมะขามหวานบังสุดท้าย
ตาเบาเบิ่งได้นะครับพี่น้องแนมไปใน ในเส้นขาวนี่นะครับ
เส้นขาว
แนมไปในเส้นขาวขาวนี่มันเป็นขาว ตั้งๆนะครับเป็นเหตุที่ทางสร้างเผือกนะครับ โยกเบาๆลงเบาๆสามร้อยสิบคะแนนผ่านไป เลข หกสิบหวานเจี๊ยบ เลขเจ็ดสิบหวานเจี๊ยบ
ใช่เนาะ
สี่ร้อย ตอนนี้ได้สามสิบนะครับเลขที่ร้อยเป็นก้อนนะครับ
ตาเปื่อยๆเนี่ยตาเขาเขาเปื่อยๆเนี่ยมันมันจะเป็น
ที่ร้อยเป็นก้อนนะ
นี่มันสิรถออกมาจาก
ตอนนี้ได้สามร้อยครับสี่สิบนะครับ
อยู่ในปาก
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ได้สี่ร้อยเศร้าหลังไป
สี่ร้อยสี่ร้อยสิบวิ
สี่ร้อยยี่สิบมาถึงก็ดอก
เพราะว่าตอนนี้มันได้สามร้อยห้าสิบห้าแล้ว
เห็นบ่ตองกล้อง
มาเห็นครับ
ดูที่เลขสี่เลย
ใช่ปะ
อ่ะ
เออ เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
มาเห็นนะครับ
ได้ละหางไปเดี๋ยวหางไปใช่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เห็นหางไฟบ่ ตาฟ้ามหางไฟ
นี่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 อยู่ในในฝาดำๆนี่
โอ้นี่ได้เห็นละ เห็นแล้วเห็นแล้ว
บอกคือว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเออนี่
ช่อมะขามหวานนะครับ
ครับพร้อมกัน
โอ้นี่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 สี่ร้อยสี่ร้อย
สี่ร้อยยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบ
อ้าวยี่สิบไปเลยล่ะ
ตามลงมา
สี่ร้อยยี่สิบ
สามร้อยสี่ร้อยห้า
โอ้
สี่ร้อยสิบห้านะครับ สี่ร้อยสิบห้าวิช่อมะขามหวาน
บอกว่า
เออ
บอกว่าคนมารับไปด้วย